สวัสดีครับผมจาก Get Import ครับ วันนี้ก็นำเสนอนะครับ ATV 125cc mini นะครับผมนะฮะมาพร้อมสปอตไลท์ LED 4 ดวงนะครับผม แล้วก็ไฟหน้าอีก 2 ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับนะฮะ ล้อขนาด 8 นิ้วดอกยางใหญ่สวยเลยทีเดียวนะครับผม เครื่องเป็นเครื่อง 125cc นะครับ ระบบคาร์บูเรเตอร์ดูแลง่ายมากครับ ช่างทั่วไปสามารถทำได้เลยนะครับ ร้านทั่วไป สามารถดูแลให้ได้เลยนะครับผม เดินหน้า 3 ถอยหลัง 1 นะครับผมนะครับ ด้านหลังนะฮะด้านหลังมาพร้อมกับยางอะไหล่นะครับผมนะฮะท่อไอเสีย คู่นะครับผมนะฮะดิสเบรกหลัง นะครับผม นะครับเรามาดู ตรงหน้าปัดนะครับ มีตำแหน่งเกียร์เรียบร้อยนะครับผม นะครับผมมี ที่เปิดสปอตไลท์นะครับเบรกสามารถล็อกทางชันได้นะครับผมนะครับใส่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่นะครับ นะฮะฝั่งนี้ก็เบรกล็อกทางชันได้เช่นเดียวกันนะครับผม นะครับคันเร่งบิดเหมือนมอเตอร์ไซค์ครับผมแล้วก็สตาร์ทมือนะครับผมนะฮะตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับกุญแจ 2 ดอกและก็รีโมทกันขโมยนะครับเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องที่รีโมทให้นะครับผม ครับกดตัวนี้ 2 ครั้งนะครับผม ครับ สตาร์ทง่ายมากเลยทีเดียวนะครับผมนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ ATV 125cc mini คันนี้ครับผม สีลายพรางสวยทีเดียวครับผมนะครับผม สนใจทักมาได้เลยครับ ขอบคุณครับ